สวัสดีจ้า อยู่กับสาวอรบ้านนาคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือ พามาถอนหญ้าให้ผักจ้า ถอนหญ้านะคะ ผักงามงาม พี่น้องเรา สะออนผักงาม นี่ อันนี้แม่นหญ้าหยังนี่พี่น้อง นี่ งามงามหญ้าก็ได้ ผักก็งามหญ้าก็งามพี่น้อง โอนผัก เบิ่งดูล่ะ ผักบัวเลยเด้อค่ะเด้อ ผักบัวเลย ปลูกแล้วปลูกอีก แยกแล้วแยกอีก ปลูกซ้อนกันอยู่นี่ล่ะ ใส่นานเลยค่ะ ผักงามก็ต้องมีหญ้าเนาะค่ะเนาะ ใบมันบ่สวยเราก็เก็บออก มันจะได้สวยๆค่ะ นี่ก็จะเป็นผักหม เบิ่งผักอิหยังนี่พี่น้อง ผักอะไร บัวเลย กินทั้งปีพี่น้องเรา แบบนี้ก็ต้องแบ่งออกเดะน่ะ ถ้าใบมันอันนั้นลงเราก็เด็ดออก หญ้าก็เยอะ ผักก็งาม ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมนะคะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอรบ้านนา มีกำลังใจทำคลิปต่อไปแหน่เด้อค่ะ สวัสดีจ้า